ในป่าลึกเหนือหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งของภาคเหนือ มีต้นตะเคียนสูงใหญ่ ยืนตระหง่านอยู่ริมลำห้วย ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ใครได้ยินเสียงคำรามตอนดึก อย่าแม้แต่จะเปิดหน้าต่างมองออกไป เพราะนั่นไม่ใช่เสือธรรมดา หลายสิบปีก่อน มีพรานหนุ่มชื่อพงษ์ ผู้ช่ำชองการล่าจนได้รับฉายาว่า พงษ์มือผี เขาเชื่อว่าทุกอย่างในป่าคือของที่คนเก่งเท่านั้นควรได้ครอบครอง หนังเสือเขี้ยวตัน เล็บเสือดำ เขาเอาทั้งหมดมาทำของขลัง ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่พรานพงษ์ออกล่า เขาพบเสือตัวใหญ่ผิดธรรมชาติ ดวงตามันไม่ใช่ตาสัตว์ แต่มันวาววับเหมือนตามนุษย์ เขาลั่นไกใส่มัน มันล้มลง แต่ก่อนตายเสือคำรามก้องว่า ของแบบนี้ไม่ได้มาเปล่าๆ พงษ์แบกซากเสือกลับบ้าน ท่ามกลางสายตาของเงาลึกลับที่จับจ้องจากป่า คืนต่อมาศพเสือหายไป เหลือเพียงรอยเท้าเหมือนคนเดิน แต่มีกรงเล็บเสือกรีดดินเป็นทาง ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนในเวลากลางคืน ก่อนเปลี่ยนเป็นเสียงคำราม และพบสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ไม่กี่วันต่อมา พรานพงษ์กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดไม่จา เขาเริ่มไม่ออกจากบ้านตอนกลางวัน แต่พอค่ำเมื่อไหร่ก็จะหายไปในป่า เสียงคำรามยามดึกนั้น ชาวบ้านเริ่มเอะใจว่ามันมาพร้อมเงาของพงษ์ทุกครั้ง จนกระทั่งคืนหนึ่ง หญิงสาวในหมู่บ้านถูกบางสิ่งล่าออกจากบ้านกลางป่า ชาวบ้านตามรอยไป พบร่างเธอถูกฝังไว้ใต้ต้นตะเคียน โดยมีรอยข่วนเต็มร่าง และที่หน้าผากมีสัญลักษณ์คล้ายอักขระเขมร มีคนเห็นพงษ์ในป่าคืนนั้น ดวงตาเป็นสีเหลือง ฟันแหลมคม ร่างกายเต็มไปด้วยขน เขาไม่ใช่คนอีกต่อไป พงษ์กลายเป็นเสือสมิง อมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ ที่ถูกคำสาปจากเสือเฒ่า เพราะฆ่าเสือที่มีวิญญาณมนุษย์สิงอยู่โดยไม่รู้ตัว ตำนานนี้ไม่ถูกเล่าบ่อย เพราะผู้ที่รู้จักพงษ์ไม่มีใครรอดมาเล่าให้จบได้เลย และทุกคืนเดือนมืด ถ้าคุณเดินผ่านป่าตะเคียน แล้วได้ยินเสียงคนร้องเบาๆ ตามด้วยเสียงคำราม รีบวิ่ง อย่าหันกลับไป เพราะมันอาจไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่มันคือเสียงของเสือสมิงที่ยังคงเฝ้าเหยื่อคนต่อไปอย่างเงียบงัน